อ้าว
เช้าอยู่
นี่คือสภาพหลังการตอนนี้ เหลือแต่อะไรวะเนี่ยมักกะโรนีกับ
มักกะโรนีที่ไหน
หมูเอ้ย มักอะไรวะนะ
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้กับ อะไรวะขนมปังกระเทียม ส่วน พันธมิตรรอบๆกูก็จะมี
ข้าวเหนียวเหลือง
ข้าวเหนียวเหลือง
หน้าปลาอร่อยด้วย
ข้าวเหนียวหน้าปลานี่อร่อยด้วยนี่อากำลังซัดแล้วก็โน่นโค้กที่แกถามว่าเอาให้แม่แกกินหรือยังแกดูแก้ว
บอก
แกดูแก้วแกดูแก้วสูงกว่าหัวเข่าเขาอีก
บ้านนี้ไม่ต้อนรับเป๊ปซี่
อะไรนะ อ้าว
เน่เน่เน่ข้าวต้มมัด
กู กำลังถ่ายวิดีโออยู่แล้วเดี๋ยวแกไปดูละกันเดี๋ยวอัพไปให้ดู
ข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัดอร่อยด้วยข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัด
บอกเลยยก
แล้วนี่อะไร
สละลอยแก้ว
ไม่เหลือแล้วเหลืออยู่เม็ดเดียว
สละลอยแก้ว
นะ
ถ่ายช้าไปนิดนึงหมด
บอกเลยบ้านนี้ไม่ต้อนรับเป๊ปซี่
บ้านนี้ไม่ต้องรับเป๊ปซี่เพราะกินกันแต่โคคาโคลาโอเค
โค้ก
กินต่อ
เน่เน่เน่
พอหมดเวลาแล้วกูจะกินต่อ
เน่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 
อะไร นี่ดูสภาพคุณอาม นี่ดูไว้ดูไว้
อันนี้คือการ
อันนี้แกไปอัพโหลดลงได้เลยนะ
อย่าโว้ยอายเขาแก่แล้ว
อันนี้คืออิ่มแล้ว